แผลในกระเพาะคือแผลที่เกิดขึ้นภายในผนังของกระเพาะ เยื่อเมือกที่หนาของกระเพาะจะปกป้องผนังของกระเพาะจากกรดในกระเพาะ เมื่อผนังของกระเพาะอ่อนแอลงจะทำให้กรดในกระเพาะกัดผนังกระเพาะของตนเอง มันจะทำให้เกิดความเจ็บปวดมากโดยเฉพาะหลังทานอาหาร ในบางครั้งมันเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียชนิดหนึ่งชื่อว่า H. pylori หรือ Helicobacter pylori หรืออาจจะเกิดจากยาบางชนิดกัดผนังกระเพาะ หรือแม้กระทั่งเกิดจากความเครียดและความวิตกกังวล หรือในบางรายเกิดจากการมีกรรมพันธุ์ในครอบครัว อาการสำคัญก็คือปวดท้องแน่นท้องหลังทานอาหาร แสบร้อนท้อง แสบร้อนหน้าอก หรือแม้กระทั่งอุจจาระเป็นสีดำ ควรไปพบแพทย์ของคุณถ้าคุณมีอาการเหล่านี้ แพทย์จะจัดยาที่เหมาะสมให้เมื่อทราบสาเหตุของโรค การระมัดระวังชนิดของอาหารก็มีความสำคัญอย่างมากในการรักษาโรคนี้